An enemy has been slain. An ally has been slain.
หลอกโซลิด เฮ้ยหวานเจี๊ยบเพื่อนโอ้ สวยเพื่อน
Kill.
เฮีย หลอกโซลิดไอ้สัตว์รู้จักเปล่าเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยยิดแม่หลอกโซลิด หลอกโซลิด ยิดแม่มึงเจอกูไอ้เหี้ยตายห่า ช่วยกูช่วยกูสวยเพื่อนโอ้ไอ้เหี้ยนี่ เล่นมันมึงเล่นมัน
Shut down.
เจอล็อกโซลิดกูไปไหนกันหมดวะ เฮ้ยเมลเมลเชี่ยกูเจอเป้าหมาย ล็อกโซลิด เฮ้ยนี่ผ่านไอ้นี่ผ่าน นี่กูผ่าน ตายนะ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้สัตว์ เฮ้ย
Double kill. An enemy has been
หลอกโซลิด เหี้ย
Kill.
เหี้ยเมลไม่กล้าโผล่หน้ามาหากูหรอกไอ้สัตว์
Has destroyed a turret.
คอยดูถ้ามันโผล่หน้ามานะมันจะเจอล็อกโซลิด
Your team has destroyed
ล็อกโซลิด
Rampage.
เหี้ย ใครมา ล็อกโซลิด มาทำกู เอ้า เหี้ยตัวแตกไอ้สัตว์ ลำแม่งเลยสัตว์ สวยเพื่อน แล้วมึงดู damage กูไอ้เหี้ย เจ็ดแม่กับแสน